สนับสนุนโดย เริ่มธุรกิจหุ้นลงทุนอย่างคุณภาพกับ Your First Stock
สวัสดีค่ะ ต้อนรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมือใหม่ค่ะ รายการที่จะช่วยเสริมสร้างทุกเส้นทางการลงทุนให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายอาชีพไหน เคยลงทุนมาหรือไม่ หรือว่ามีประสบการณ์การลงทุนที่ผ่านมาเป็นอย่างไร รายการนี้ร่วมกับโครงการ Your First Stock จากทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ จะมานำเสนอตัวช่วยดีๆในเรื่องของการลงทุน ให้คุณนั้นสามารถเป็นนักธุรกิจหุ้นลงทุนได้อย่างมีคุณภาพได้ค่ะ อย่างเช่นในวันนี้นะคะทีน่ามายืนอยู่ที่สถาบันประสาทวิทยา แต่ว่าไม่ต้องแปลกใจไปนะคะทีน่าไม่ได้เป็นอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ แต่ว่ามีนัดกับคุณหมอหนึ่งท่านนะคะที่ทำงานประจำอยู่ที่นี่ ทราบมาว่าคุณหมอท่านนี้เนี่ยมีการลงทุนควบคู่ไปกับการทำงานประจำซึ่งต้องบอกว่างานประจำของคุณหมอเขาค่อนข้างเครียดมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณหมอนั้นเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะในเรื่องของโรคลมชักนั่นเองค่ะ คุณหมอบอกว่าลงทุนมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็เน้นการลงทุนในรูปแบบของการหาข้อมูลพื้นฐานหรือว่าแนว วี ไอ นั่นเอง แต่ว่าที่ผ่านมาเส้นทางการลงทุนของคุณหมอจะเป็นอย่างไร คุณหมออยากจะมีตัวช่วยอะไรที่จะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนกันอีกบ้าง คุณหมอรอทีน่าอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวตามทีน่าไปร่วมพูดคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ อ้าวพี่หมอสวัสดีค่ะโอ้นี่ทีน่าขออนุญาตมารบกวนพี่หมอถึงที่นี่เลยนะคะ
อ่าครับสวัสดีครับ ครับผม
ก่อนที่เราจะไปคุยในเรื่องของการลงทุนทีน่าเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไว้แล้วค่ะว่าตอนนี้พี่หมอเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางกำลังศึกษาเฉพาะทางอยู่
ครับผม ครับผม
ในเรื่องของโรคลมชักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขอความรู้กันก่อนนิดนึงละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวของโรคลมชักเองเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะพี่หมอคะ
อ๋อครับก็โรคลมชักนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นอาการที่เกิดจากความผิดปกติของสมองนะครับก็มีด้วยกันได้หลายสาเหตุตั้งแต่ทางเอ่อตั้งแต่กำเนิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
แล้วก็มีทั้งเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองผิดปกติหรือแม้กระทั่งก้อนเนื้องอกก็มีครับ
ค่ะ อืม แล้วมันรักษาหายไหมคะพี่หมอตอนนี้ในในในสถานการณ์การแพทย์ตอนนี้ค่ะ
อ๋อก็คงขึ้นอยู่กับสาเหตุด้วยอะครับว่าจะสามารถรักษาได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
ก็การรักษาเบื้องต้นเราก็เป็นการรักษาโดยการใช้ยาแต่ถ้าในกรณีที่การใช้ยาแล้วเนี่ยยังไม่พอเพียงคือคนไข้ยังไม่หยุดชักเนี่ยเราก็อาจจะมีการรักษาซึ่งพิเศษขึ้นเช่นการผ่าตัด
อืม ค่ะ อา อ๋อซึ่งตอนนี้พี่หมอก็ศึกษาเฉพาะทางในด้านการผ่าตัดสมอง
ครับผม
เป็นคุณหมอรักษาอาการลมชักแบบนี้เคยมีคนไข้มาด้วยอาการลมชักจากการเครียดลงทุนในหุ้นไหมคะพี่หมอคะ
อ๋อก็คือส่วนใหญ่เนี่ย โรคลมชักเนี่ยมันสามารถกระตุ้นได้ด้วยอารมณ์ก็ได้เอ่อหรืออดหลับอดนอนหรือความเครียดพวกนี้ครับก็ส่วนใหญ่คนไข้ก็มักจะมีตัวโรคลมชักอยู่แล้วแล้วถ้าเครียดเนี่ยก็จะทำให้ชักได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม อ๋อ เออ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องลงทุนแบบไม่เครียด
ครับผม
จะได้ลดความเสี่ยง
ครับผม
จากการเป็นโรคลมชักด้วยใช่ไหมคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าพี่หมอเนี่ยนอกจากจะเป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านของโรคลมชักแล้วเนี่ยนะคะ
ครับถูกต้องครับ
ยังลงทุนควบคู่ขนานกันไปด้วย
ครับผม
แต่ว่าอยากจะถามจุดเริ่มต้นของพี่หมอนิดนึงแล้วกันค่ะว่าย้อนเวลากลับไปทำไมตอนนั้นแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้พี่หมอนั้นเลือกที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราอะค่ะ
ครับก็ย้อนมาสักประมาณห้าหกปีก่อน
ค่ะ
ครับตอนที่จบใหม่ๆประมาณสักสองถึงสามเดือนก็เริ่มมีเงินเก็บก้อนแรก
อา อา
พอมีเงินเก็บก้อนแรกปุ๊บผมก็ค่อยๆมาคิดดูว่าจะทำยังไงให้ผลตอบแทนดีๆก็มีทั้งทางเลือกแบบฝากธนาคารพันธบัตรลงทุนในทองคำแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องหุ้นซึ่งผมคิดผมคิดว่ามันได้ผลตอบแทนที่แบบมากที่สุดนะครับผมก็เลยสนใจที่จะลงทุนทางด้านหุ้น
ค่ะ อา ค่ะ อา อื ม ตอนนั้นอะไรที่ทำให้คิดว่าหุ้นน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ผลตอบแทนมากที่สุดคะ
ก็เพราะผมดูตารางการเปรียบเทียบผลตอบแทนนะครับว่าการลงทุนในแบบไหนเนี่ยได้กำเอ่อผลตอบแทนสักกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับซึ่งหุ้นเนี่ยสูงที่สุดครับผม
โอ้ อืม แสดงว่าพี่หมอหาข้อมูลปุ๊บ แล้วก็อยากที่จะได้อะไรที่สร้างผลตอบแทนให้เรา ให้เงินที่เรามีได้มาจากการทำแรงของเรา การทำงานใช้แรงของเราเนี่ย ค่อยๆปั้นให้มันต่อยอดไป ก็เลยเลือกที่จะมาลงทุนในหุ้น ควบคู่กันไปกับการทำงานประจำด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้แอบถามดีกว่าค่ะว่าทราบมาว่าพี่หมอเนี่ยลงทุนในหุ้นก็จริง แต่ว่าเลือกลงทุนในแนวของพื้นฐาน
ครับผม
ทำไมพี่ พี่หมอถึงเลือกลงทุนในแนวนี้อะคะ
ก็คงเนื่องด้วยแบบเอ่อลักษณะของชีวิตประจำวันนะครับก็เป็นหมอก็รู้ๆอยู่ครับว่าค่อนข้างจะ
ค่ะ อืม งานเยอะใช่ไหม
งานเยอะมากครับ
ซีเรียสด้วยนะ ด้วยการรักษาโรคแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมก็อยู่กับความเป็นความตายอะครับก็เลยคิดว่าเวลาว่างเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม ค่ะ
เวลาจะให้มาดูแบบกราฟเทคนิคอาจจะไม่ค่อยมีเวลาครับเลยคิดว่าการลงทุนแบบพื้นฐานเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากกว่า
อืม แสดงว่าพี่หมอเลือกลงทุนแบบพื้นฐานตั้งแต่แรกแล้ว ต้งแต่แรกที่ตัดสินใจว่าจะมาเป็นนักลงทุนเลย
ครับผัม ใช่ครับ
แอบถามดีกว่าค่ะว่าตามกิมมิคของโครงการ Your First Stock ที่วันนี้เราทำให้เราได้มาหาพี่หมอเนี่ยนะคะ พี่หมอลงทุนหุ้นตัวแรกตอนนั้นจำได้ไหมคะว่าลงทุนหุ้นตัวไหนไปคะ
อืมน่าจะเป็นตัวของ Advance นะครับ
Advance ตอนนั้นสาเหตุอะไรคะที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอยากลงทุนหุ้น
ครับผม
Advance จังเลย
ครับก็ตอนนั้นด้วยความเป็นมือใหม่ครับก็เลยอยากได้หุ้นที่แบบเอ่อมีหาข้อมูลได้ง่ายมีความมั่นคงสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็เอ่อได้ผลตอบแทนที่พอสมควรครับผม
อา อืม แล้วสรุปว่าเป็นไปตามที่คาดไว้ไหมคะกับการลงทุนครั้งแรก
ครับผมก็อาจจะดีกว่าที่คาด
อ๋อดีกว่าที่คาดด้วยนะคะแต่ว่าตอนนั้นก็คือเข้ามาแล้วก็สามารถทำใจลงทุนถือยาวๆได้เลย
ครับผมครับ อ๋อแรกๆนี่อาจจะมี แบบใจหวั่นๆบ้างครับแต่หลังๆเนี่ยก็มั่นคงมากขึ้น
หวั่นๆบ้าง มั่นคงมากขึ้นอย่างตัวแรกเนี่ยทำใจแบบว่าลงทุนยาวที่สุดได้นานเท่าไหร่คะแบบช่วงแรกๆเลย
ก็จนถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อจากหกปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังสามารถถือลงทุนได้โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะแต่พี่หมอบอกเองว่าช่วงแรกๆก็ยังทำใจยากนิดนึง
ครับผม ครับผม ครับอาจจะมีแบ่งขายบางส่วนแต่ก็ไม่ได้ขายหมด
อ่า อาจากการลงทุนครั้งแรกครั้งนั้นเนี่ยพี่หมอคิดว่าให้บทเรียนอะไรกับพี่หมอบ้างคะในการที่จะมาหล่อหลอมตกตะกอนเป็นความคิดในการสร้างเส้นทางการลงทุนที่มั่นใจมากขึ้นจนมาถึงทุกวันนี้อะค่ะ
ครับผม อืมก็มีหลาย ๆ ครั้งที่อาจจะแบบตัดสินใจผิดบ้าง
อืม
ก็มีตัดสินใจถูกบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็มันก็เป็นบทเรียนนะครับว่าให้พยายามทำผิดให้น้อยที่สุดนะครับครับ
อา อืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วสุดท้ายพี่หมอก็ลงมาดูที่เรื่องของปัจจัยพื้นฐานเป็นหลักนั่นเองใช่ไหมคะแสดงว่าอย่างนี้พี่หมอก็ลงทุนในแนวสาย
ครับผม
วี ไอ เลย
ใช่ครับ
มาในแนว วี ไอ เต็มๆเลยนะคะแต่ว่าพอเราฟังว่าเอ๊ะอย่างพี่หมอเองเนี่ยซึ่งโหอาชีพก็ค่อนข้างเครียดใช้เวลาค่อนข้างหนักเหมือนกันมาเปรียบเทียบกับเรื่องของการลงทุนในแนว วี ไอ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาเยอะในการอ่านข้อมูลในการหาข้อมูลไม่แพ้กันเลย
อืม ครับผม
พี่หมอแบ่งเวลายังไงบ้างอะคะทั้งแบบการทำงานประจำด้วยแล้วก็การหาข้อมูลในการลงทุนด้วยอะค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันวันธรรมดาครับก็ค่อนข้างจะยุ่ง
อืม ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาหลังเลิกงานในช่วงเย็นแบบติดตามข่าวสารทั้งหนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือเน้นข่าวสารประจำวันมากกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง
อืม
แต่ถ้าข้อมูลในเชิงลึกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์
อืม อืม
ในรายตัวว่าไปดู Opportunity Day อย่างเงี้ยครับว่ามีผู้บริหารมาพูดว่าหุ้นตัวนี้ดียังไงมีพื้นฐานยังไงกำลังจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ อา อืม อืมตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลาวันทำงานก็ได้เพราะว่า Opp Day เขามีเก็บย้อนหลังด้วย
ครับผม
แล้วก็ดูออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นั่นเองสนใจหุ้นตัวไหนก็ค่อยไปตามดูย้อนหลังใช่ไหมคะอย่างการลงทุนหุ้นหนึ่งตัวเนี่ยพี่หมอหาข้อมูลแบบไหนบ้างหาข้อมูลลึกขนาดไหนและใช้เวลาในการตัดสินใจก่อนลงทุนเนี่ยนานขนาดไหนคะพี่หมอ
ครับ ใช่ครับ ก็นานค่อนข้างมากนะครับ ก่อนอื่นก็คือจะดูว่า
อืม
คือส่วนใหญ่ก็ เกริ่นจาก Opp Day ก่อนนะครับว่าพูดแล้วเขานำเสนอแล้วว่าน่าสนใจมากน้อยเพียงใดเสร็จแล้วก็อาจจะเปิดดูบทวิเคราะห์จาก
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ต่างๆครับดูว่า
อืม
เอ่อมีตัวเลขที่ตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะศึกษาข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์ทางด้านการลงทุนต่างๆอะครับ
อา
ครับผม
แล้วก็มาเจาะลึกงบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ดูการเงินด้วยครับ
แต่พี่หมอเรียนไม่ได้เรียนการเงินมาเลยนี่คะ
อ๋อครับ
แล้วดูงบการเงินมันยากไหมคะพี่หมอคะ
ก็แรกๆยากมากครับ
อา
แต่ก็คือพยายามครูพักลักจำจากที่เอ่อคนอื่นเคยคุยกันว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็คือใช้การถามเอา แล้วก็บางทีก็ศึกษาอ่านหนังสือหาความรู้เองด้วย
อืม ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเส้นทางแบบพี่หมอตอนนี้หลายคนบอกว่าโอ๊ยก็ดีแล้วอะสิ มีเส้นทางการลงทุนที่น่าพึงพอใจแล้วผลตอบรับในเรื่องของเม็ดเงินการลงทุนก็น่าจะโอเคแล้วด้วย แต่ว่าพี่หมอคิดว่าน่าจะมีส่วนไหนที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนให้พี่หมอได้อีกบ้างอะคะ
ก็ถ้าเรื่องการเลือกหุ้นตัวไหนนะครับผมคิดว่าน่าจะเริ่มโอเคแล้วครับแต่ว่าจังหวะในการลงทุนจะ
อืม ค่ะ อืม
ซื้อเร็วขายช้าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะยังพอมีปัญหาบ้างครับ
อ่า อืมโอเคเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่างที่บอกไว้ค่ะว่าเห็นไหมคะว่าพี่หมอเองถึงแม้ว่าจะงานเยอะงานหนักนะคะแต่พี่หมอก็ไม่ละเลยนะคะที่จะมาสร้างความมั่งคั่งควบคู่ไปกับการทำงานประจำผ่านการลงทุนในหุ้นด้วยนี่คือเส้นทางหนึ่งนะคะที่พี่หมอแนะนำมาแบ่งปันกันแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้พี่หมอทิ้งท้ายไว้ก็คือว่าก็ยังมีปัญหานิดนึงเหมือนกันในเรื่องของจังหวะการลงทุนเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาติดตามหน้าจอใช่ไหมคะไม่ได้ติดตามสถานการณ์มากขนาดนั้นปัญหาตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับพี่หมอคนเดียวค่ะหลายๆคนที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีปัญหาแบบนี้เช่นเดียวกันแล้ววันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าทีนี้จะไปถามกูรูมาให้นะคะว่าปัญหาตรงนี้เราจะแก้กันได้อย่างไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวจะเอากลับมาบอกพี่หมอด้วยเดี๋ยวพี่หมอรอนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวทีน่าเอาตัวช่วยดีๆกลับมาฝากพี่หมอกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับผม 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 ครับ
สนับสนุนโดย เริ่มธุรกิจหุ้นลงทุนอย่างคุณภาพกับ Your First Stock
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะทีน่าก็ดิ่งตรงจากโรงพยาบาลนะคะมาอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์ TISCO กันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเอาปัญหาของพี่หมอชาคริตนะคะมาปรึกษากับกูรูของเราค่ะวันนี้เราพูดคุยกันค่ะกับคุณวิวัฒน์เตชะพูลผลจากบริษัทหลักทรัพย์ TISCO นั่นเองคุณวิวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่คุณวิวัฒน์ได้ทราบกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่าทีน่าเนี่ยแอบไปดูเวลาพี่หมอเขาทำงานมารวมถึงไปคุยเรื่องของการลงทุนของพี่หมอกันด้วยค่ะพี่หมอบอกไว้ว่าเป็นนักลงทุนแนว
ครับ
วี ไอ เลยลงทุนมา ห้าหก ปีได้แล้วนะคะแต่ว่าเน้นเลือกหุ้นจากปัจจัยพื้นฐานซึ่งที่ผ่านมาก็โอเคมาตลอดพี่หมอบอกว่าถ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยอยากจะมีตัวช่วยเพิ่มเติมในเรื่องของตัวที่จะมาจับสัญญาณได้บ้างว่าเอ๊ะเราจะเข้าหรือจะออกให้มีกำไรที่มากยิ่งขึ้นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งทีน่าเชื่อว่าไม่ได้เป็นปัญหาของพี่หมออย่างเดียวเป็นปัญหาของนักลงทุนระยะยาวหลายๆคนพี่วิวัฒน์จะมีคำแนะนำอะไรสำหรับพี่ๆนักลงทุนกลุ่มนี้บ้างคะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นแนวของเชิงนักลงทุน วี ไอ นะครับ
ค่ะ
เอ่อ สิ่งหนึ่งก็คือ timing ในการเข้าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะมี
อืม
มีหลายรูปแบบ
อืม
แล้วแต่คนชอบนะฮะอย่างเช่นบางคนก็ชอบที่จะลงทุนในช่วงที่มีวิกฤตการณ์
ค่ะ อืม
ช่วงหนึ่งก็คือช่วงเดือนมกราคม
ต้นปีเลย
ต้นปีเลยนะในตอนที่คนกลัวอะไรกันนะครับ
อืม วันแรกของปีเลย
ช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ประกาศ เอ่อ ประกาศกฎอัยการศึกนะครับช่วงหลังจากรัฐประหาร
อืม
อันนั้นก็เป็นก็เป็น timing ในการลงทุนที่ดีของพวก วี ไอ
กรณีของพี่หมอชาคริตแบบนี้ค่ะ ถ้าเลือกหุ้นได้แล้ว อยากจะหาเทคนิคสักหนึ่งตัว มาเป็นตัว confirm ว่าอันไหนเวลาไหนควรจะเข้าซื้อหรือเวลาไหนควรจะทำกำไรดี
สมมติว่าที่แนะนำประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อให้ติดตามเรื่องของ
อืม
monthly tactic
อืม
คือเราจะมีบทวิเคราะห์รายเดือนออกมา
ค่ะ
ในรายเดือนเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ว่าตลาดหุ้นในเดือนนี้เนี่ยมันควรจะขึ้นหรือควรจะลง
อ๋อ ค่ะ
นะครับถ้าลงแล้วควรจะซื้อหุ้นหรือยังในนั้นเราก็จะบอกเกี่ยวกับพวกที่เป็นการลงทุนระยะยาวตลาดใน
อืม
หก เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีช่วงที่เกิด correction
อืม
correction ก็คือตลาดลงนะครับ
ค่ะ
correction อันนี้อาจจะประมาณเยอะหน่อยอาจจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดณจุดนี้ก็ น่าจะประมาณสัก แปดสิบ จุดนะฮะ
ค่ะ
แปดสิบ จุดจากจุดพีคซึ่งเราก็คาดคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วการ
อืม อืม
correction เนี่ยเราเรามองว่าอาจจะกินกินเวลาประมาณสักเดือนครึ่ง
อื
นะครับหลังจากนั้นเรามองว่าตลาดจะแรลลี่รอบใหม่ก็ช่วงไตรมาสที่สี่
ม ค่ะ อ๋อก็คือจะขึ้นรอบใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณปลายปลายปีนี้
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนที่เป็นเป็นแนว วี ไอ เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงรอให้เกิดการ
ค่ะ อืม
correction ซะก่อนซึ่งการ correction รอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทั้งทั้งพวก วี ไอ แล้วก็พวก กองทุนภายในประเทศก็จะเข้าซื้อหุ้นด้วยนะฮะส่วนกองทุนต่างประเทศเนี่ยเราเราเชื่อว่า
อืม
fund flow จะไหลกลับเข้ามาต้องรอไตรมาสที่สี่เพราะว่าไตรมาสที่สี่ถ้าตาม
อืม
roadmap แล้วก็เป็นไตรมาสที่ข้อแรกเลยก็คือมีการตั้งรัฐบาลเดือนตุลาคม
ค่ะ
นะครับ มีการตั้งสภาปฏิรูปมีการตั้งสภานิติบัญญัติ
อืม อืม
แล้วก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
อืม
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือยกเลิกกฎอัยการศึกซึ่งเราคิดว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอพอ
อืม
sequence อันนี้เห็นชัดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ต่างชาติซึ่งเขาตอนนี้ under own under own ก็คือถือหุ้นไทยน้อยมากถืออยู่ประมาณ
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆ
ค่ะ
จากเดิมที่ในช่วง สามสี่ ปีที่แล้วถือประมาณ สามสิบ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
อืม
ตอนนี้เขา under own ต่ำสุดในรอบ ห้า ปี
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเราดูของปีที่แล้วเขาขายสุทธิไปทั้งปี หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านปีนี้ขายอีกประมาณ
ค่ะ
สี่พัน สี่หมื่น กว่าล้าน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาค่อนข้าง under own เราจะเห็นว่าต่างชาติพอออกมาเป็น net sell อีกวันหนึ่งตลาดก็ขึ้นต่อได้นะครับแล้วรอบนี้เนื่องจากว่าตอนที่ตลาดลงมาต่ำสุดที่
อา
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากเกิดรัฐประหารแล้วแล้ววิ่งขึ้นเนี่ยตลาดขึ้นในอัตราที่เร็ว
ค่ะ อือๆ อืม
เพราะอัตราที่เร็วเนี่ยกองทุนในประเทศหลายกองก็ซื้อไม่ทัน
อืม
ซื้อไม่ทันเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่าการการ correct ในรอบหน้าเนี่ยคงจะ correct สักประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ จุดหลังจากนั้นก็จะกลับกลับตัวเป็นขาขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งในช่วงไตรมาสที่สี่
ค่ะ อืม
อันนี้ มุมมองในไตรมาสที่สี่ก็มองไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
ถามว่าทำไมมอง หนึ่งพันหกร้อย คือตอนนี้ ทาง ทางเรามองว่าปีนี้เนี่ยเป้าหมายประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ
อืม
แต่พอช่วงไตรมาสที่สี่จะเป็นช่วงที่นักวิเคราะห์เกือบทุกเจ้านะฮะมีการ revise ตัวเลขของปีหน้า
ค่ะ
นะครับพอ revise ตัวเลขปีหน้าก็จะมีการปรับราคาเป้าหมายของเซ็ตในปีหน้าไปด้วยเพราะนั้นไตรมาสที่สี่จะเป็นไตรมาสที่นักลงทุนจะเริ่มใช้ข้อมูลของปีหน้าเป็นเป็นเกณฑ์ตลาดน่าจะสูงสุดประมาณเดือนกรกฎาคม
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเราดูดูคือดูตัวดูเทคนิคเนี่ยต้องดูล้อกับ จี ดี พี ของของประเทศ จีดี
ค่ะ
พี ประเทศเราจะเห็นว่าครึ่งปีแรกโตแค่
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไตรมาสหนึ่งติดลบไป
อืม
ศูนย์จุดหกไตรมาสสองนี่ทุกคนก็มองว่าบวกลบศูนย์นิดหน่อยก็แสดงว่าครึ่งปีแรกโตศูนย์ครึ่งปีหลังเนี่ยถ้าทางธนาคารแห่งประเทศไทยกับทาง
ค่ะ อืม อืม
TISCO
ค่ะ
มองว่าจะโตเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ทั้งปีก็เป็น
อืม
หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ถ้าดูบางเจ้าที่มองไป
อืม
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าเขามองครึ่งปีหลังเนี่ยโตประมาณประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ มันถึงเฉลี่ยออกมาแล้วที่ประมาณ สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพูดได้ง่ายว่าตลาดตัวเลข จี ดี พี เนี่ยต่ำสุดไปแล้วไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
ไตรมาสสองทรงตัว
อืม
สาม สี่ ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเทียบไปถึงต่อถึงปีหน้าไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าเนื่องจากปีนี้แย่
อืม ค่ะ
กับไตรมาสที่สองเพราะฉะนั้นฐานปีนี้มันต่ำเพราะฉะนั้นไตรมาสที่หนึ่งที่สองปีหน้ายังดีอยู่
อืม อืม
ยังพอยังดีอยู่เนี่ยภาพอย่างนี้ตลาดหุ้นชอบคือตลาดหุ้นชอบที่อะไรที่มันแย่ตรงนี้แล้วไปดีข้างหน้า
อืม ค่ะ
แล้ว earning growth เนี่ยเราก็มองว่าปีนี้อาจจะจบที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์แต่ปีหน้าเราก็มองว่าน่าจะโตได้ประมาณ
อืม
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้น
อืม
มันก็สอดคล้องกับตัวเทคนิคในในช่วงนี้เทคนิคก็ดูระยะกลางเป็นขาขึ้นเอาง่ายๆก็คือเส้นเราใช้หลักเทคนิคก็มาก็มาช่วยคือใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่
อืม อืม ค่ะ อืม
สิบ วันกับ ยี่สิบห้า วัน
อืม
นะครับคือสมมติว่าถ้าตลาดกำลังเป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะ
หุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยต่ำกว่าเส้น ยี่สิบห้า วัน
อืม
ให้ขายไปก่อน
อืม
คือหลักหลักของมันก็คือขายลดน้ำหนักไปเลยแต่นี้ถ้าเป็นแนว
ค่ะ
วี ไอ ไม่ต้องสนใจฮะ
อืม
วี ไอ เนี่ยเราจะขายหุ้นต่อเมื่อปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นมันเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หุ้นตกมาแบบนี้นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นมันก็จะเริ่มต้องถามตัวเองแล้วว่าตัวเองเป็น
อืมค่ะ
วี ไอ ที่แท้จริงหรือเป็น
อืม
วี ไอ ที่ที่มันลูกนี้ขายไปก่อน
อา
เราก็ต้องถามตัวเองกลับแล้วครับว่าเราเป็น วี ไอ ประเภทไหนแต่ว่าทาง
อืม
TISCO เรามีมีเสิร์ฟทุกอย่างนะครับทั้งเป็น
ค่ะ
วี ไอ ที่แท้จริงเราก็มีทั้งเป็น
อืมอา
วี ไอ ที่ถ้าตกใจฉันขายก่อนก็มีนะครับ
ค่ะอืม เพราะฉะนั้นเครื่องมือเครื่องไม้บทวิเคราะห์ที่นี่เนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับนักลงทุนทุกๆประเภท บางครั้งเราตั้งใจว่าจะเป็นนักลงทุน
ใช่ครับ
วี ไอ แต่ว่าในบางกรณีเราก็อยากจะล็อกกำไรเราไว้บ้าง อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิดเราก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะมาเสริมสร้างความมั่นใจ
ครับ
แล้วก็สร้างประสิทธิภาพในการทำกำไรให้กับทุกๆท่านแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ใครสนใจก็ลองสอบถามได้ที่หลักทรัพย์ TISCO นั่นเอง วันนี้ต้องขอบคุณพี่วิวัฒน์เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะขออนุญาตมาขอคำปรึกษาแบบนี้ไปฝากพี่ๆนักลงทุนกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และตอนนี้ทีน่าก็กลับมาอยู่กับนักธุรกิจหุ้นนะคะ อย่างพี่หมอชาคริตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่หมอหลังจากที่ได้ฟังกูรูแนะนำกันไปแล้ว ทีน่าว่าเครื่องมือหลักๆที่กูรูแนะนำมาเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวของ Technical ก่อนละกัน
ครับ
พี่เขาแนะนำมาว่าให้ใช้ภาพใหญ่อย่างภาพรายสัปดาห์หรือว่าภาพรายเดือน
ครับ
มาเพื่อจับจังหวะการลงทุนของพี่หมอ พี่หมอลองใช้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าผมก็คิดว่าเอ่อมีประโยชน์มากนะครับก็สามารถใช้ในเอ่อชีวิตจริงได้แต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องแม่นยำถึงกับ
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เทคนิคกับพื้นฐานเนี่ยมันจริงๆมันไปด้วยกันได้มากน้อยขนาดไหนคะพี่หมอคะ
ผมก็คิดว่าน่าจะมีส่วนส่งเสริมกันนะครับคือ
อืม
มีทั้งข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างก็เอาเลือกเอาข้อดีมาใช้
อีกหนึ่งตัวช่วยที่ทีน่าเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยมองเป็นตัวช่วยหลักเลยเรื่องของบทวิเคราะห์จากบรรดาพี่ๆนักวิเคราะห์ทั้งหลายที่เขาส่งให้เราอ่านแต่บางครั้งคำถามก็คือว่าโหมันเยอะมากเลยบางทีอ่านไปก็งงไม่เข้าใจเหมือนกันพี่หมอเองมีเคล็ดลับในการรับสารรับข้อมูลมาตีความเพื่อเอามาแปลงเป็นข้อมูลในการตัดสินใจลงทุนยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เวลาผมอ่านบทวิเคราะห์นะครับผมก็จะพยายาม
อืม
แยกแยะข้อมูลก่อนนะครับว่าอันไหนที่มันเป็น
ค่ะ
fact
อืม
อย่างเช่นตัวเลขบางอย่างเนี่ยคือเป็น fact แน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ก็แยกแยะอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขไหนบ้างที่เป็นตัวเลขของการคาดการณ์
อืม อืม อืม
ผมก็จะพยายามเชื่อมั่นในแยกแยะว่าอันไหน fact ก็คือเชื่อมั่นเต็มที่แต่อันไหนที่เป็นการคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะเชื่อมั่นสักครึ่งหนึ่งและอาจจะต้องดูปัจจัยอย่างอื่นคิดร่วมด้วยอย่างนั้นนะครับก่อนอื่นก็เปรียบเทียบบทวิเคราะห์หลายๆบริษัทนะครับเพื่อดูว่าอันไหนที่มันตรงกันก็
ค่ะ อา อืม อืม อา ค่ะ อืม
น่าจะน่าเชื่อถือ
อา
ครับผมและอาจจะดูทางทีวีบ้างมีผู้บริหารมาพูดบ้างเนี่ยครับก็จะเอามาผสมปนกันครับผม
ค่ะ อืม อืมนี่แหละค่ะแนวทางของนักธุรกิจหุ้นจริงๆเพราะว่าเราจะไม่เชื่อทันทีเวลาที่เราได้ยินข่าวหรือว่าอ่านบทวิเคราะห์อะไรมาเอามาเป็นตัวช่วยจริงๆแล้วก็ไปต่อยอดหาข้อมูลต่อไปถูกต้องไหมคะพี่หมอถามพี่หมอดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้วางแผนได้ตัวช่วยดีๆแบบนี้แล้วพี่หมอตั้งเป้าหมายการลงทุนของตัวเองไว้ว่ายังไงบ้างอะคะ
ก็คิดว่าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแนวค่อนข้างจะ defensive ก็คือจะไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากครับแต่เน้นเอ่อ
อืม ค่ะ
save เงินต้นเป็นหลักครับก็หวังผลตอบแทนสัก
อา
สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยประมาณครับผม
อืม โอ้โฮจริงๆแล้ว สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม
คุณมันทำได้จริงๆเหรอคะพี่หมออย่างในยุคสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่านักลงทุนในแนว วี ไอ มากขึ้นหลายคนก็จะบอกว่าหาหุ้นคุณภาพที่มัน under value ต่ำกว่าของจริงมากๆแล้วหวังให้มันวิ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยากขึ้นเช่นเดียวกันพี่หมอเองมีความคิดหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีกรอบของการที่จะมาเป็นนักธุรกิจหุ้นที่มีคุณภาพได้ยังไงบ้างคะฝากเคล็ดลับให้กับมือใหม่นิดนึงค่ะ
อืม ครับก็ส่วนใหญ่ก็พยายามเลือกหุ้นที่มีปันผลที่ค่อนข้างดีครับโดย
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเปรียบเทียบกับธนาคารเป็นหลักก็เหมือนว่าเราลงทุนในหุ้นเนี่ยก็เหมือนกับฝากธนาคารแต่ว่าได้ผลตอบแทนที่มันดีกว่าแล้วก็จะแบบรู้สึกสบายใจ
ค่ะ อืม อา
แล้วเวลาตั้งเป้าหมายในการลงทุนบางทีผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าแบบยอดเงินจะต้องเป็นเท่าไหร่แต่อาจจะตั้งเป้าว่าปันผลเป็นเท่าไหร่พอถึงเป้าหมายแล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถึงเป้าหมายแล้วแต่ไม่ได้สนใจว่าราคาจะเป็นยังไงซึ่งส่วนใหญ่ในภายหลังเนี่ยราคามักจะปรับตัวสูงขึ้นตามเป้าหมายไปด้วย
อืม ค่ะ อืม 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 ใครสนใจไม่ค่อยมีเวลาก็เอาเทคนิคแบบพี่หมอแบบเนี้ยไปลองหาหุ้นดูก็ได้นะคะ ให้พี่หมอฝากไว้สุดท้ายนิดนึงละกันค่ะสำหรับตัวแทนของสายอาชีพอย่างสายอาชีพหมอ ซึ่งถือว่างานค่อนข้างหนักมาก ความรับผิดชอบก็เยอะมาก แต่ยังสามารถแบ่งเวลามาดูในเรื่องของการลงทุนได้อย่างมีคุณภาพเหมือนกัน พี่หมอมีเคล็ดลับในการบริหารจัดการเรื่องของเวลา แล้วก็การหาข้อมูลดีๆแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเป็นนักธุรกิจหุ้นได้นะครับ
อืม
ก็ในช่วงแรกอาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องศึกษาหาความรู้
ค่ะ อา
ทั้งในด้านงบการเงินเรื่องการดูบริษัทอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอหลังจากที่ช่วงแรกผ่านไปแล้วเนี่ยพอเราเริ่มคุ้นเคยกับมันก็ใช้เวลาไม่มากครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
แล้วเราอาจจะต้องรู้จัก เอ่อคนส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่าเขากลัวหุ้นเพราะว่ามันความเสี่ยงค่อนข้างสูงแต่เราก็ใช้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยเพื่อช่วยลดความเสี่ยงนั้นได้ครับ
อืม อืมใช่ อืม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสายอาชีพไหน อย่าบอกว่าไม่มีเวลาอีกต่อไป เพียงแค่เราที่เลือกที่จะเริ่มต้น แล้วก็หาความรู้เพื่อจำกัดความเสี่ยงและความกลัวเหล่านั้น เราก็จะรู้นะคะว่าเส้นทางของการลงทุนนั้นมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็สามารถสร้างความมั่งคั่งสร้างอิสรภาพทางการเงินให้เราในระยะยาวได้จริงๆ ถูกต้องไหมคะพี่หมอคะ
ครับถูกต้องครับ
ได้ค่ะวันนี้ที่น่าเชื่อว่าหลายๆท่านทางบ้านที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้นะคะ น่าจะได้รับข้อคิดดีๆ ไปสะกิดต่อมในการมาวางแผนเรื่องของการลงทุนกันใหม่ จากพี่หมอชาคริตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าจะกลับมาพูดคุยกันใหม่แต่หวังว่าจะไม่มาเป็นคนไข้ให้พี่หมอรักษานะคะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาปรึกษาพี่หมอได้ในเรื่องของปัญหาโรค
ลมชัก
ลมชักใช่ไหมคะพี่หมออยู่เป็นประจำที่สถาบันประสาทวิทยาด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
ต้องขอบคุณพี่หมอเป็นอย่างมากเลยที่วันนี้สละเวลาแล้วก็ให้ทีน่ามาร่วมพูดคุยรวมถึงแอบตามดูวิธีการทำงานของพี่หมอในวันนี้ได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อคิดดีๆเพียบเลย
ครับผม
ขอบพระคุณมากนะคะพี่หมอคะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายอาชีพไหนการเป็นนักธุรกิจหุ้นที่มีคุณภาพก็เป็นได้ไม่ยากอีกต่อไปนะคะถ้าใครอยากจะมารับรู้ทุกเส้นทางอาชีพที่สามารถเพิ่มเรื่องของอิสรภาพทางการเงินควบคู่ไปกับการทำงานประจำได้แบบนี้ติดตามกันได้ค่ะวันและเวลาเดียวกันแบบนี้ในสัปดาห์หน้านะคะทีน่าจะไปนำเสนอเส้นทางอาชีพไหนต่อไปในสัปดาห์หน้ารอติดตามกันให้ดีอย่ากระพริบตากันเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณสถาบันประสาทวิทยาด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็คุณหมอใจดีให้มาให้ความรู้กับทุกท่านกันวันนี้หมดเวลาแล้วทีน่าลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ